สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่มอเตอร์วิวนะครับอโศกเพชรบุรีตัดใหม่นะฮะ ที่นี่ก็จะมี Royal Enfield มี เค ที เอ็ม มีอะไรขายนะฮะ วันนี้เอารถมาเช็คระยะ แต่ว่าที่มาสะดุดก็คือ ด้านหลังนะครับ เป็นลัง เค ที เอ็ม นะครับ ก็ เค ที เอ็ม เนี่ยเหมือนศูนย์บริการศูนย์อะไรเนี่ยเริ่มจะเลิกแล้วนะฮะ แต่ว่ากลับมีรถมาลงที่นี่นะครับ ก็เลยสอบถามเซลล์นะว่ามันอะไรยังไงนะฮะ ด้านหลังของผมนะครับก็คือ KTM Duke สามเก้าศูนย์ นะฮะ เป็นเอ่อมอเตอร์ไซค์คลาสเล็กของ เค ที เอ็ม เขานะ เอ่อเครื่องยนต์หนึ่งสูบนะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะ สี่วาล์ว แรงม้าอยู่ที่ สี่สิบสาม แรงม้านะฮะ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆเนาะ นี่ครับ ด้านหน้าเป็นโช้ค upside down นะฮะ รถ เค ที เอ็ม Duke นะครับ จะเป็นรถเท่าที่ถามเซลล์นะฮะ จะเป็นปี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบนี้แล้วนะ ทุกคันนะครับ จะมีส่วนลด หกหมื่น บาทนะครับสำหรับ Duke นะ ราคาเต็มอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ หากส่วนลด หกหมื่น นะครับ เท่ากับคงเหลือราคา แสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ เซลล์บอกว่ายอดเนี่ยฟรีดาวน์ได้เลยนะสำหรับใครที่แบบอยาก save ค่าใช้จ่ายนะครับ โอเคฮะ ถ้าเทียบกันนะฮะ ก็คือราคาแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยนะฮะ เทียบกับ เอ่อคลาสสิกสามห้าศูนย์ตัว Signal นะฮะ ด้านใน นะครับ ราคาเท่ากันแต่ว่าฟรีดาวน์ได้นะฮะ เนาะเดี๋ยวรอเซลล์เตรียมรถให้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไป test กันครับ น่าสนใจมาก <laughs>
เอ้ยมัน
ครับ
รถมันอ่ามันเป็นรถ demo เนอะสภาพมันเลย อาจารย์
ไม่เป็นไรฮะ
โอเค
การเวลาพิสูจน์รถ
ครับผม
นี่เซลเติลนะฮะ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่า โอเค
เซลเตอร์รอยัลฟิลมอเตอร์วิลอโศก เค ทีเอ็ม
ครับ
ครับผมได้ได้เลย
เออผมฝากคำถามนะครับเซลเติลคือ ด้วยความที่ว่ามันล่อแร่แล้วเราต้องยอมรับเนาะทีเนี้ยหลังจากเออซื้อไปนะครับ
ครับ
ศูนย์บริการนะครับยังไง
ศูนย์บริการเหรอครับ ก็ตามที่อ่าทาง Facebook ของอ่า
ครับ
เค ที เอ็ม Thailand ที่
ครับ
แจ้งไว้นะฮะ ก็ทางเราก็ยังรับ service อยู่
อ่าฮะ
ครับผมก็มีทั้งอ่าโมโตพระรามห้านะครับผมแล้วก็มีของเราเนี่ยใจกลางเมืองเลยนะครับ
ครับ อ่าฮะ
เค ที เอ็ม อโศกก็ยังยินดีต้อนรับและพร้อมดูแลนะ
ใช่ ครับ แต่ผมเชียร์ออกอโศกนะฮะ เพราะว่า เขาทำหลายแบรนด์นะฮะ
ครับผม
ดังนั้นแบบ เออเขาไม่ได้แบบแบรนด์ไหนแบรนด์หนึ่งนะฮะ ดังนั้นแบบการโยกอะไรหรือว่าการดูแลหรือว่า แน่นอนว่าช่างที่นี่ทำได้หลายแบรนด์นะฮะ ดังนั้นไม่น่าห่วงอะไรเนาะ โอเค
ครับผม
<laughs>
มั่นใจได้เลย
ครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับ มีอะไรแนะนำบ้างครับ
ครับผม ส่วนการใช้งานก็หน้าจอ ที เอฟ ที เนาะ
ครับ
อ่า อันนี้เป็นไฟเหลืองนี่ไม่ต้องตกใจนะฮะ side stand ก็คือแจ้งเตือนว่าขาตั้งเรายังไม่ได้เอาขึ้น
เออ โอเคมีเซ็นเซอร์
นั่นเอง ใช่ครับ อ่า เอ บี เอส
ครับ
โหมด Road นะฮะ
โอเคคันเร่งไฟฟ้าเนาะ
ครับผม ใช่คันเร่งไฟฟ้าอันนี้
ครับ
Duke สามเก้าศูนย์นะครับ
ครับ
ใช่คันเร่งไฟฟ้า
เครื่องยนต์หนึ่งสูบสี่วาล์วนะฮะ ระบายความร้อนด้วยน้ำ
Coolant ใช่ครับ
ได้ upside down นะฮะ
Upside Down ของ ดับเบิลยู พี
ครับ
มั่นใจได้เลย
แล้วก็ราคาเต็มสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยส่วนลดเท่าไหร่ครับ
ส่วนรถ G Voucher ตอนนี้ที่แจ้งมาก็ หกหมื่น บาท
ครับ
ครับผม หรือฟรีดาวน์ หกหมื่น บาทได้เลย
ใช่ เบ็ดเสร็จก็เหลือแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยนะฮะ
ใช่ครับผม
ราคาเท่าคลาสสิกสามห้าศูนย์ตัวกลาง ใช่ไหม ใช่ไหมฮะสิบห้าหน่อยๆใช่ป่ะ
<laughs> อ่า ใช่
ครับ แต่ได้สี่สูบ เอ้ย แต่ได้หนึ่งสูบนะครับ สี่วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะ
ครับ
คลาสสิกสามห้าศูนย์ม้าอยู่ประมาณยี่สิบกว่าตัวนะเซียวเติร์ด
อือฮะ อุ๊ย ตัวนี้เท่าไหร่วะ
อันนี้ผมเช็คแล้วสี่สิบสามตัว
สี่สามใช่ไหมฮะโอ้โห
สอง
ข้อมูลแน่น
ราคาเท่าใช่ครับ ราคาเท่ากันนะฮะ แต่ม้าได้สองเท่านะฮะ
<laughs> อ่า ครับผม แต่ แต่อย่าง แต่อย่างที่ทราบนะฮะ มันคนละ character กันเนาะ ถ้าไปเทียบกับ Royal Enfield
ใช่ครับ คนละ feel เนาะ
ใช่ คนละ feel กัน
อันนี้ก็ออก street หน่อยเนาะ
คือ อ่า street naked bike อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เป็นรถที่ขี่สนุกขี่มันนะฮะ
ใช่ ครับ
ใช่
อันนู้นก็คลาสสิกไป
แต่ถ้า คลาสสิกก็ขี่หล่อๆ แต่มันก็มีสไตล์
ครับ
character เหมือนกัน เพราะผมก็ใช้
อ่า
Royal Enfield ด้วยเหมือนกัน
ใช่ ผมก็ใช้ Royal Enfield <laughs> อันนี้อาจจะเป็นรถที่ ผมต้องเปิดเบาๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าม้ามันสองเท่าอ่ะเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับผมเนาะ
โอเคครับ
แล้วก็อ่ามันจะมีโหมด
ครับ
ของรุ่นนี้นะฮะ มาดูที่หน้าจอหน่อย กดคำว่าเซตตรงนี้ไปนะฮะ อ่าหา motorcycle
ครับ
นี่มีสองโหมดให้เล่น
ครับ
ในการใช้งานของรุ่นนี้นะครับ โหมด Road แล้วก็ Super Moto
เอารถให้ผมพอนะเพราะ supermoto ผมคงแบบยกหน้าอยู่ข้างหน้านี่แหละ
อ่า Road Road อะไรประมาณนี้
<laughs>
ไม่มีปัญหาครับ ลองดูลอง
ครับ
test drive ดูได้ ขอบคุณมากเลยครับคุณเต้ย
โอเค นะครับ มีบอกน้ำมันนะครับ ความเจ๋งคือบอกความร้อนเนี่ยฮะเท่มากเลย
อืม อ่า ความร้อนอยู่ด้านขวา
ใช่ครับ เนาะประมาณนี้
โอเคได้เลย
โอเคเครื่องนิ่งแล้วความร้อนได้แล้ว
อืม ถูกต้องเลย ความร้อนสองเมตรเนี่ยกำลังดี
ใช่ครับ
สามเมตรเนี่ยโอเค
ใช่คือรถหม้อน้ำต้อง warm up เขานิดหนึ่งนะฮะไม่ใช่สตาร์ทแล้วไปเลยนะ
ครับผม ใช่ฮะ
โอเคฮะ
ครับผม
โอเค เดี๋ยวผมไป test ก่อนแล้วกัน
ได้เลย
ครับ
นะครับ
ครับ ดูสามเก้าศูนย์เหมือนจะใหญ่นะ แต่คันจริงผมว่าแบบ คือมันสั้นแล้วก็กระชับมากเลยฮะ ท่อสามเก้าศูนย์จะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ตัวสองร้อยนะครับ ท่อจะพาดมาตรงนี้ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ แต่ว่า มันเหมือนเท่ากันเลยนะ เครื่องยนต์อะไรเอ่ยนะ แต่ว่าอันนี้แค่ปริมาตรกระบอกสูบสองร้อยนะฮะ เดี๋ยว ข้อแรกนะครับกุญแจนะ ไม่รู้ว่ามีชิปมีอะไรไหมนะฮะ เวลาสตาร์ทเดี๋ยวผมลองแบบอันนี้ขาตั้งลงอยู่นะฮะ แล้วก็ไม่กำคลัตช์นะลองดูสตาร์ทติดไหม สตาร์ทได้ไม่ต้องกำคลัตช์นะฮะ เครื่องยนต์ก็หนึ่งสูบนะฮะ ฟังจากเสียงน่าจะรอบจัดอยู่
test ก่อน
เบรกทำงานอยู่เนาะ รอบค่อนข้างจัดครับ naked จ๋าเลย เออ
โอเคเบรกอยู่
ครับ เหมือนจะเล็กนะครับเซลเตอร์แต่ว่า เมื่อกี้ลองก็ดูบึกบึนดีนะ
นะฮะ หมายถึงว่าด้านหน้ามันดู firm ใช่ไหมเออเออจริง
นี่ ใช่ครับ ใช่ใช่ช่วงนี้มันดูบึกบึนดี
ใช่ครับเนี่ยของโมเดลเราอยู่ตรงนู้นโมเดล
อ่ะฮะ
ครับลองค่อยๆขับดูนะฮะ
ได้ครับ
เอ เอารถขึ้นเหรอ
อันนี้ยางมิชลินติดรถเหรอ โอเคครับได้มิชลินติดรถมานะยาง ยาง naked จ๋ามากเลยคันนี้น่าจะปีสิบเก้านะครับเพราะยางปีสิบเก้า โอเคไปลองกัน นี้ผมสูงร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ ขึ้นคล่อมได้ไม่ยากนะ โอ้พอนั่งแล้วไข่ติดถังมากเลยครับ คลัตช์นิ่มนะฮะ อืมมีรถมา อ๋อถ้าขาตั้งขึ้นไม่สุดรถจะดับนะฮะ โอเค เซ็นเซอร์ทำงานดี เออแนะนำหน่อยครับว่าที่นี่อยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับ
ครับผม อ๋อของเรานะครับ เค ที เอ็ม เค ที เอ็ม อ่ะ Motor Wheel นะครับเค
ครับ
ที เอ็ม อโศกเพชรบุรีนะครับอ่าอยู่ใกล้ๆกับทางอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลพระรามเก้านะครับหรือถนนเพชรบุรีตัดแยกถนนเพชรอุทัยนั่นเองนะครับผมใช่
ครับ เดี๋ยวต้นฝากเบอร์นิดหนึ่งครับ
ประมาณ ผมผมนะครับเซลเตอร์นะครับอ่าศูนย์แปดสามเก้าแปดเจ็ดแปดแปดเก้าสี่ครับ
โอเคครับท่านใดสนใจนะครับ เค ที เอ็ม หรือ Royal Enfield หรือว่าแบรนด์อะไรก็ตามที่อยู่ตรงนี้นะฮะติดต่อเซลเตอร์ได้เลย
ได้เลยขอบคุณมากครับผม